สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าอ้วนจะมาอัปเดตผักบุ้งนะคะ จากที่ป้าอ้วนได้ซื้อผักบุ้งจีนนะคะ จากตลาดเนาะ เอามาผัดเนาะ แล้วคราวนี้เราต้องทำการตัดออกมาแล้วเอารากเนี่ยทิ้งไปแต่ป้าอ้วนนึกเสียดายนะคะเราคิดว่า ถ้าเราเอามาทำแบบนี้สามารถใส่ในต้มมาม่าได้นะคะ ประหยัดเงินไปอีกอีกทางนึงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราไม่ต้องวิ่งไปตลาดให้เสียค่าน้ำมันด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เขาก็กำลังแตกยอดแบบนี้เลยนะคะ ออกออกตรงนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่แตกแค่ยอดตรงที่เราต่อรอยรอยตัดนะคะ ทุกคนเขาจะแตกยอดข้างล่างด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นผลดีนะคะสำหรับใครที่ซื้อผักบุ้งจีนมาทานนะคะ แล้วต้องตัดรากโยนทิ้งไปหรือลงขยะไปเนี่ย สามารถเอามาปลูกแบบนี้นะคะ ช่วยลดขยะ ที่ทำให้เหม็นเน่าเนาะเราสามารถเอามาปลูกเพื่อลดต้นทุนลดเงินค่าใช้จ่ายในการไปซื้อผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งก็กำหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะสิบบาทนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ก็จะได้ผักบุ้งงามๆไว้ต้ม มาม่าแบบนี้แล้วนะคะ และที่อยากให้เห็นอีกผักบุ้งตรงหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นป้าอ้วน นำมาหว่านจากเมล็ดนะคะ จะให้ดูว่ามันเกิดดีมากๆเลยทุกคนนี้เลย อันนี้เป็นตะกร้าผลไม้นะคะป้าอ้วนมีวิธียังไง เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะ วิธีการไม่ยากนะคะ อย่างป้าอ้วนก็จะคัดสรรตั้งแต่เมล็ดผักบุ้งนะคะ คือใช้เมล็ดผักบุ้งที่ไม่หมดอายุนะคะ ทุกคน ผักบุ้งที่ไม่หมดอายุนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ คือย้ำเลยนะคะ ถ้าหมดอายุแล้วก็จะไม่เกิดแบบนี้นะคะ ขั้นตอนคือเอาเมล็ดของเขาเนี่ยมาแช่น้ำหนึ่งคืน เสร็จแล้วป้าอ้วนก็จะเอาไอ อันนี้เป็น กล้วยนะคะ ทุกคนต้นกล้วยนะคะ เอามาใส่รองพื้นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ดินแข็งจนเกินไปนะคะ ให้ดินร่วนซุยและเวลารดน้ำเขาก็จะเก็บความเย็นความชื้นนะคะ แล้วก็ใส่ดินข้างบน แล้วก็โรยเมล็ดผักบุ้งลงไปเลยค่ะ
โพสต์แต่เช้าที่ไหน